อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์คืนนี้พบกันที่งาน เทนำใจสู่มัสยิดบันบอตุกงนะครับคืนสุดท้ายคืนสุดท้ายคืนนี้ มายูบี้ดุรซักอ่าบาบอแมนยูมาพบคืนนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ความสันติสุขความเมตตาและก็บารอกัตจงประสบแด่ท่านอิหมัม เจ้าภาพเนาะคอเตบบิลานแล้วก็คณะนายอำเภอ ฝ่ายปกครองและก็ ฝ่ายบริหาร พี่น้องทุกทุกฝ่ายเนาะพี่น้อง แม่ค้าพี่น้องชาวบ้านกายเวียนเคียงที่มารวมและก็ผู้ที่ยกข้าวอยู่ในงานรู้ทั้งหมดทั้งเป็นพี่น้อง ทุกมนุษย์ที่เดินเข้ามามีส่วนรวมในงานนี้ขอให้อัลลอฮ์ได้ให้ความบารอกัตในชีวิตของเขาและก็ความสลามัตและก็ความเราะห์มัตตลอดจนถึงพวกเราทุกคนบาบออับดุลรอซักนินยาลากรรมการสภาประจำจังหวัดและก็บอมัดเอกิม
อามีนอามีน
ครับอามีนอามีนครับ
อ่าปนโคกย่างอ่าเป็นนายกสมาคมอ่าอิหมัมจนะ
ครับ
ก่อนแต่ที่ให้พี่น้องอาเลมสองคนนี้แถลงเราจะแถลงก่อนสักที สาลัมพี่น้อง
อย่าทะเลาะยิดเลยเอาเอา
อาแถลงเอออย่าแถลงสักที
คอปากเอาคอเลยฮะ
เอาง่ายๆพี่น้องเรื่องสาลัมก่อนคืนนี้สาลัมสาลัมนี่นี่ไม่ไม่ใช่สาลัมสมนูเลยฮะสาลัมนี้อัสสลามุอะลัยกุมพี่น้องยังสามประเภทพี่น้องจำไม่ดี สาลัมปกติพวกเรานี่นั้นต้องตอบพี่น้องถ้าหนังไอ้คนตอบสักคนก็ได้การเลยบ่น้อง
ครับ
อ่าสาลัมต้องตอบ สาลัมเดชองสาลัมอย่าตอบพี่น้องเวลาเรามายังอยู่ตัวอิหมัมอัสสลามุอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮ์เราอยู่กิดบ่มัดได้ไม่รับสาลัมแล้วบอกอันนั้นไม่ต้องตอบ สาลัมได้ต้องตอบก็สาลัมไม่ต้องตอบ ตามะมุมันตอบในปัญหาที่นั่น ตัวอิหมัมว่าใดละมะมุอุจอดกันเลยมะนั้นสาลัมไม่ต้องตอบสาลัมที่สามคือสาลัมที่เราไม่ได้ยินและก็ไม่อยากที่ได้ยินอย่างเหมือนกันเอาง่ายๆนี่ไม่ต้องอยากอะไรก่อนที่ถึงเรื่องสวรรค์เอาเรื่องสลัมกันก่อน
อ๋อ
บ่เราสักบ่มัดตบมาสานอเรื่องแม่ไม้พอไม้มาจานเหลวขึ้นนี่มารวมในนี้หมด
อ่า
สลัมแต่ไม่สักที่ได้ยินก็คือสลัมที่เราให้สลัมกับคนในกูบู อัสสลามุอะลัยกุมยาอะฮลา
อ๋อ อะลัดดียาร์
อ่า
อ่าคือถ้ามันคูปรับสลัมอ่ะวะอะลัยกุมุสสลาม
ถ้ามันรับสลัมเนี่ยได้ขอบื้อกันแหละรับไม่ใช่พี่น้อง
อ๋อเออ
อันนั้นเราไม่อยากที่ได้ยินบ่
กัน อ๋ออ๋อเออเออ
ถ้าเดี๋ยวได้ยินเสียงวิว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  ถ้าไม่เหี่ยวแตกโต๊ะครูนี่บั้นเป็นเปกเล่นกวกผีไม่ใช่บ่มัดนะ
หางหางยาวเหมือนกันเลย
หางยาวหางยาวสลัมสามอันพี่น้องจำไว้เอาไปใบย่านเนาะแต่ที่สำคัญที่สุดสลัมในบ้านและจะเป็นสวรรค์ในบ้าน
อินชาอัลลอฮ์
อ่าสวรรค์ในบ้าน ก่อนที่ออกแต่เรื่องหัวเจ้าเดี๋ยวบ่มันจะคุยได้ละเอียดเราทำน้ำแกงก่อนบนที่ใส่เครื่อง
คือ
อ่า
คือมันจับหัวคอได้เลยนะครับว่า
อ่าจีสาลัมมันปลือนะ
คืน คืนคือคืนนี้นี่คือเล่นกันเลยสวรรค์ในบ้าน
สวรรค์เออสวรรค์ในบ้านอ่าพนันบ่
ปะนั่นเลย อ่าปะนั่นเลยนะ
สวรรค์ในบ้านบ้านนี่ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเรื่อน เรื่อนภาษาทะเลก็เรียกว่าเลื่อนที่ให้มันเป็นสวรรค์พี่น้องสองคนผัวเมียนี่นี่ของโบเราสักสามแสนและงูโบมัดสี่แสนหัวเจ้าเจ้าโบมัดบอกว่าให้สลัมกันก่อนที่ออกแต่เรื่อนปันปลือปันปลืออ่าพวกกับเมียนี่บอกถ้าว่ามันไม่ยกขึ้นที่กับไอ้จุกิจเนี่ยฮะเนาะจุกิจเนี่ยทุกที
อ๋อ จุกิจแปลว่าสกิดเออเออคนเออคนปากกลางยังก่อนเออ
สกิดอ่าเอานี่เริ่มต้นด้วยสลัมสามประการ
ครับ
สลัมที่ต้องรับคือพวกเราหายกันปกติสลัมไม่ต้องรับก็คือเวลาอยู่ในมายังกันญาติจะรับถ้าแต่มึงไม่รับมันนั่นของประธานนั่นนั่นนั่น อ่านั่นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ของบรซักก็ไม่ต้องรับบ่มัดก็ไม่ได้สลัมที่สามก็คือเราไม่ได้ยินพี่น้องเออ เราไม่ได้ยินก็คือสลัมให้กับชาวกูโบพ่อแม่พี่น้องตายายของเราที่ล่วงลับไปแล้ววันเดที่พี่น้องรวมกันทำทั้งหมดเนียดให้ไปถึงพวกเขาทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์
อ่าอินชาอัลลอฮ์
มีโลกเทดีอัลฮัมดุลิลละห์ทรัพย์สินสมบัติเทวกับอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์
ความรู้ที่เขาสอนฟาติฮะห์อัตตะฮิยาไว้อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
ให้ถึงไปกับพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดและความสุขที่พวกเรากำลังกระทำพี่น้องทุกคนกำลังทำอยู่กะพี่น้อง เรื่องสวรรค์ในบ้านจากบาโบโรซักบาโบมัดก่อนอินชาอัลลอฮ์เอาบ่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านอิหมัมก็เต็มบิลลาห์ตลอดไปท่านถึงนายอำเภอของเราอำเภอจะนะและคณะทุกท่านที่มา รวมในงานนี้นะครับ ในหัวข้อจับประเด็นได้จากที่ท่านบาบอท่านนี้ว่า คืนนี้นี่ต้องแรงกันอย่างในสวรรค์ในบ้าน ต้องเข้าใจก่อนว่าสวรรค์นี่อะไรอ่าใช่ไหมอ่าก่อนที่จะสวรรค์ในบ้านนี่มันต้องรู้ว่าสวรรค์นี่อะไรบ้านนี่อะไรนะอ่านะ อืมมาโนสวรรค์นี่คืออะไรอ่าสวรรค์สวรรค์นี่ถ้าเราเครถไปตานี่ก็จะพบและไปเลยมาล่ะ ไปบ้านสวรรค์ ไปบ้านสวรรค์น่ะอันนั้นเฉยป้ายมันนั่นอ่าแต่ในบ้านไม่รู้สวรรค์จริงไหมเลยนะอ่าสวรรค์นี่คือ ริยาด นะสวรรค์นี่คือสวน สวนที่มันอ่าบ่งบอกถึงความสุข นะครับถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยในในสวรรค์ตรงนั้นในสวนนั้น มันก็จะมีบรรยากาศของความสุขอยู่อยู่ข้างใน แต่เราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีบรรยากาศเหมือนกับคนสมัยนี้เขาเที่ยวหานั่นแหละที่เขาหาเดี๋ยวนี้เขาเซลฟี่ล่ะอ่านะเขาว่าเวลาเขาไปเที่ยวกันนั่นไปไหนไปหาสวรรค์สักเที่ยวเขาว่า สวรรค์นี่คือเทเขาเซลฟี่ เวลาเขาไปนี่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไปไป ไปอะไรไปเซ็นทรัลเขาไม่ไปกันเลยนี่นี่
แล้วแล้วเวลาเมียเซลฟี่ไม่ว่าในผัวใต้รูปนี่มันเบื่อ
อืมนานตัวกัน มันเอาปัญหานี้เลยก็เรียกปัญหาที่ว่าพ่อว่าเมียชวนเซลฟี่ใช่ไหม
เออ
อ่าผัวไม่ไป
ว่าไม่ไป
ผมเลย
โอ้อดเลยต่อคืน ปัญหานี้ปัญหานี้ เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนปัจจุบันนี่อ่านะยกตัวอย่างตัวอันอันนี้นี่
อ่า
นะอันนี้
โทรศัพท์
โทรศัพท์เนี่ยมันทำให้สวรรค์ในบ้านหายไปนะนี่นี่อันนี้นอนเคกันนี่นั่นน่ะอ่ะ พวกเมียสาวว่าคืนนี้เซลฟี่ปั๊บกล่าวพวกก็จะพวกกันเล่นเมียกันเล่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
อ่า
นะมันเปื่อย
หูคมอันหนึ่งพี่น้องถามว่า
อ่า
เวลาอามาเสลยไม่ทันได้ที่
เออ เออก็ตรง
สวรรค์ไม่ทันได้อธิบายมาเนาะสวรรค์ที่อยู่เล่นอยู่เลยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออก่อนขึ้นก่อนขึ้นสวรรค์ก่อน
เออเอามาเพื่อ
เวลา เวลาแถลงกับคนอื่นจ้ะเวลาแถลงกับเราไม่แถลงจ้ะ
โอ้
อ่านั่นผู้คนยิงถามนะวะ
เออเอาว่าเลยที่
เคยทำแถลงปะเนี่ยนะ
เออเอา
อืมคือสวรรค์ในบ้านนี่มันมาจากคำนี้เลยเหมือนกันนะมา
เอาจ่าจ่านี่เนาะ
อ่าจดจะจะจานี่แหละอ่าเวลาเวลามันเรียกบังนั่นมาน่ะไม่เรียกบังโอตัวนั่น
อ่า เอาตัวนั้น
อ่าโอตัวนั่น ถึงกับตัวนั้นมันไม่รู้ตัวไหน
เฮ้ยโป๊ะมันน่ะ
อ่าไม่รู้เคยเลย นะถึงกับพ่อพระชายหันลบมามั่งเนี่ยมันไม่เรียกเลยตัวนั้นไม่เรียกมันไม่เรียกโอ้เคยเลยเรียกกูแต่เดียวมันไม่ว่ามันไม่เรียกเลยว่าเมียกูเรียกนะนะ
เรียกของแกมันน่ะ
เรียกของแกมันนั่นแหละ
อ่านละเอ้ย
มันไอ้นี่ไม่ใช่สวรรค์ในบ้านนะหมายถึงว่าความหยาบคายนี่มันมีนะเขาเรียกคำพูดแสลงหัวใจ
เพราะอะไรจึงได้ยับค่ายวะ
อ่านะโดยที่หยาบคายแต่มันไม่เรียกเราว่าอะไรนะเวลาแรงกับเรามันไม่จ๊ะจ๋า
อ่าอ่า
อ่าเวลาแรงกับแม่ไม้นะนะอ่าเวลาแรงกับแม่ไม้นี่มันชอบมันมันจ๊ะจ๋าดีเดนะว่าแต่งตัวไม่สวยก็มั่งนะแต่งตัวไม่งามนี่มันเป็นมันเป็นผิดเหมือนกันนะ
เอ้ย โป้มันก็ที่ เออเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจีสรุปให้พี่น้องฟังง่ายๆวันนี้จีพูดเรื่องสวรรค์นี่เอาแต่คำพูดพี่น้อง
นั่นแหละ อืม เอาในคำพูด
คำพูดในเจตาเนี่ยเมื่อกี้ระเฮกแล้วนี่แต่ว่ามันก็จะเลี้ยงเรื่องจากคำพูดเอาบ่
อืม อ่า ใช่ใช่ นบีแรงกับสตีไอชะเรียกนะเรียกยาฮูไมโร
อ่า อ่า
มาชาอัลล
ได้หวะ
ยาโอโอสาว
อฮ์
ให้บริษัทสหิตกับสาวแก้มแดงนี่เอาบ่
ผ่านเลยเอาไปเลยนะเอา
เอาเอาเอา
เฮ้ยอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เรื่องสวรรค์เปรมีหมดที่ก็เดี๋ยวเอาเอา
ไม่ที่ไม่ที่อ๋อสวรรค์สวรรค์ตุฮันกว้างที่ว่า อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรียนอิหม่ามกอตบิลันนะครับท่านนายอำเภอนะครับนะท่านนายกผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นทั้งเพศนะครับอิหมัม ที่นี่โดยอิหมัมไกลเคียงนะผู้รักผู้ใหญ่ทั้งเพศและนะทางข้างหลังและเห็นมังไม่เห็นมังยังทั้งเพศบรรดาพ่อค้าไม่ขายเนาะเออขายกันให้ดีขายกันให้มัดขนมนั่นแต่ไม่มัดกับไปเรากินมังนะอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับนะเสริมตรงเดียวนะที่ตัวโยนมาให้กันเดี๋ยวนี้ว่าอีอะไรวะสาวเกมเด็กพี่น้องครับมีประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่นบีนั้นเอ่อโยนาใช้ชีวิตโยกับท่านหญิงไอชาแล้วแต่ท่านหญิงไอชานี่พี่น้องก็รู้ดีซิตี้ไอชานี่อายุน้อยกว่านบีมากนะเป็นเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นนบีนี่อยู่ในในวัยพอสมควรเลยนะก็ที่ใจก็มาเปิดโดยความโรแมนติกของนบีนี่ นะก็พาเมียพาท่านหญิงไอชานี่พาไปออกกำลังกาย อ่าพาไปสวนสาธารณะนู่นเลยบ้านเราก็ดีนะ พาไปวิ่งออกกำลังกายพอวิ่งนั้นนะก็ที่ว่านั่นแหละเด็กกับคนทำมันไม่ทานกันเลยเด็กๆที่ว่านั่นหน้ามัน
เด็กเด็กกับคนทางไม่ผืนที่ที่แกตั้งครูที่ไม่วิ่งกันพลือ
มัน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคงเก้งคอยว่ากันคอยว่าเออแต่ที่บอกว่าเอาเอาตัวเลขให้ดีนะ
โอเคก็มาเอา เอา
พอเรียนไปได้สักพักปุ๊บนะด้วยความอะไรเขาเรียกด้วยความด้วยด้วยเลือดของผู้หญิงที่มันสูบฉีดอย่างรุนแรงนะของผู้หญิงนี่นะครับนะทำให้เลือดนั้น
อ่าอ่า
ขึ้นมาถึงที่หน้าพอขึ้นหน้าสูบฉีด
สูบฉีด อ่า
นะออกสีแดง นะพอออกสีแดงนั้นว่าซื้อเลยสีแดงนี่เพิ่งเซ็ตเราจะเล้งไม่รู้เขาวิ่งมาไม่รู้เจ็ดศูนย์
เนี่ยหลาวเลย
โอ้ลาวเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้เออเออไม่ได้ก็ไม่เอาเสียเออแต่ใครเอาจกมือต่อมือให้มังแต่เดียวนี่เออ
ปอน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  ปอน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 
อ่าเดี๋ยวเราชอบสีแดงนั่นอร่อยนั่นแหละแดงทั้งโคว่าซื้อนะอ่ะพอว่าเกมแดงปุ๊บพี่น้องครับอ่านี่เลยวิธีการเด็กที่บอกว่าคนประชายนะที่สร้างสวรรค์ในบ้านมันบอกว่ากันเดียวนี่แหละ
อ่า อ่า
อัลลอฮฺอักบัรกะบีโรอ่าท่านนบีเรียกกันเดียวนี่คำว่าอุมัยรอมาจากคำว่าฮัมรอนะก็แปลว่าโอ้น้องนางแก้มแดง
ถ้าโบ้โบ้หันทะเลมาเป็น
ฮันนา อ่าคงโบโรมันฟันพื้นแต่ว่านั่นแหละเออพ่อว่าเรียกกับมันดีฮะมันออกเลยไม่ไปใช่เหรอของกู
เล็กเล็กเล็กเนาะ
เออมันบอกอ่าเด็กๆเฉลี่ยตรงนี้แหละไปเทมฟังโปรมัดมาที่กูเลยเซ็งเซ็งเฉลี่ยอืมมันใช้ได้บาในกันนั้นละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฮะนี่ก็เหมือนเลยพี่น้องครับน่าคำพูดนี่เหมือนที่ว่ากันเดียวนี่เลยอัลลอฮ์ที่เรียกบังยี่สักที่นี่ก็ไม่ฮะเฮ้ตัวนั้นอัลลอฮฺอักบัรฮ่าเฮ้ตัวนั้น
ของแกมันนะ
เฮ้เจ๊มานั่นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เอออัลลอฮ์เรียกนะบางยี่น้องยี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วเนาะเอออัลลอฮ์เรียกมันเพราะเพราะ
อ่านั่นคือคือประวัตินบีกับท่าน
อ่า ใช่ครับนั่นคือเทมาของคำว่าโฮไมรอน้องนางเกมตี
อิชา อ่า อ่า อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องเนาะนี่แหละเราเราแถลงกันคิดว่าพรั่งพรั่งในหัวเนาะแต่ว่าวันนี้เราสะท้อนความเป็นจริงจากที่พ่อมัดเลยกับพ่อเราซักจะกลับเลยกับเดียวนี่
หรือ
นี่นะพี่พาเมียไปออกกำลังกายเลยฮะสาบานเรากับพาไปวิ่งสวนสาธารณะเนาะ วิ่งบังเดินบังเลยฮะเลยสภาพเรานั้นรถมันได้ แต่วันเดชอีบอกว่าคำพูดดีๆสักคำกับคนพญิงที่เรื่นนะบ่ เนาะบ่เนาะ
ใช่
สำคัญเล็กๆเรามากันเล็กนูไม่มีกาที่นูอร่อยสมอด
เรียกเรียกแบบเอิญไม่ใครดีหานั่นต้องน้องใช่ไหมอ่าต้อง
อ่า น้องอ่า
พอพอดีกาอากูตรีโมอากันนิกายโยวันไหนน้องให้เลยลุดไปกับปากนั่น
อืม จีเทศสรุปว่าพี่น้องในความแถลงภาษาเล่นๆนี้เนาะพี่น้องเอาคอเตียหนึ่งวันเดสวรรค์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าตะเมียกับเปรนเปรนตะพูกับปราดปราด
เปรเปรมังเป็นเป็น เปรมังเลยเป็นเป็นนั่น
อ๋อ
เออเอาบ่
ตวาดเสียงสูงอ่าเราไปเออเรียนเออเรียนรู้ภาษาตะโกงก่อยเออเอาก็ไปเออหกมังจริงมังพี่ดอกอย่าเล่นนะ
อ่าตวัดเสียงสูง เออ ญาตุวาดกันพี่น้องเออปลื้อๆกันนี่
เออเออ เออ
ทะเลให้งามตุฮันนะโบตุฮันนี่อัลลอฮ์เนาะ
อัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์
คำพูดเตดีนั่นซอดะกอ
มาชาอัลลอฮ์
ถึงที่นี่เดี๋ยวว่าไปซอดะกอตับเอินดู
โอ
พ่อ้เตเรื่องนะไปซอดะกอ
อ่า
มันไม่เป็นนะสวรรค์ในบ้านนะนะ
อ่าเอาพ่อมัดช่วยโตมันจากนี้เลย
ไม่เป็นนะ
เออ
อ่าที่นี่ แปลแปลสวรรค์ไม่จบที่นะ คือเวลาเราไปไปในสวนสาธารณะเวลาเวลาเราไปนี่เราจะไปนั่งหาที่บรรยากาศอะไร
อ่า
อ่าบรรยากาศที่เผื่อได้นั่งเลยบายใจ
ไปรักทิพย์กัน
อ๋อ
ไประติบกันเลยฮะ
แล้ว
เออ
คือถ้าบ้านเราเนี่ยเป็นวันสวนสาธารณะ พวกเขาไปปั๊บอะไรคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าคนที่จัดการอยู่ในสวนสาธารณะเชิญค่ะเชิญค่ะ มันมา
อ๋อ สวนในชั่วนะบอก
โจ้
อ้าวแล้วก็มันไปนี่จวนสวนเนี่ยเรื่องนี้ยังแต่ลิงนะ
โอ้แหละ
อ๋ออ๋อขอเชิญแล้วบอกเออเออถูก
มันจะมีอ่ามันจะ
เออเอาเอาเออ
ถูกถูก
คือมันเล่นแล้วคือเข้าไปแล้วไม่อยากออกเลยอ่าเข้าไปแล้วไม่อยากออก
เออ อ่า ครับ
แต่นี้ถ้าว่าในบ้านเราเนี่ยเข้าไปแล้วไม่อยากออกนี่อ่าพนันเลยคือมีความสุขอะไรมานะครับอยู่ในบ้านปั๊บอ่าทั้งผัวทั้งเมีย
อ๋อครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่อยากออกหรือเมียไม่ให้ออก
พูดจากัน อ่าไอ้นั้นแบบนึงหลาวไอ้นั้น
เออ
เมียไม่ให้ออกเอาเอาเอา
อันนั้น ไอ้นั้นไอ้นั้น
เออเออ
เอาเอาก็บอกว่าเอา
เออไอ้นั้นแบบว่าบิดตูอะไรพนันนะธรรมดาเลยให้อย่างมังนะ
เออเอาเอาเออเอา
นั่นนะ แต่นี่เขาเรียกว่าโยโดยความสบายใจ
ครับ
อ่าความสบายใจ อันนึงที่ต้นลืมมาแต่เลยข้างต้นไม่เลยเป็นทางเขาเรียกว่าทางอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พอ
อ่าฮะ
อ๋อ
เข้าบ้านปั๊บเนี่ย
อ่าให้สลัม
เออจากแต่มันยกเมธาอยู่นั่นไม่เลย
เออ อ่า อ่า
พอได้ยินสลามปั๊บนี่มันลง
โอ้
มันอ่ามันเย็นบางคน
เย็นบางพอนย้อนเลย
อ่า อ่า
อ่านี่ทางทางมันจะไป
อ่าเอาบอก
ถึงเวลา คนนี่อยู่ในบ้านนี่ไม่ใช่มัน มันรู้ไปทั้งหมดที่เลยไม่ใช่
ครับ
อ่าฮะ
เวลามันคำพูดมันแสลงใจกันอย่างเวลาทำอะไรมันขัดตรงขัดใจ
อ่า
มันมีบางคนแต่มันรบกันนั่นเพราะว่าในบ้านนี่ไม่ใช่ว่ามันรู้เป็น
ครับ ครับ
perfect อะไรอะไร perfect อ่าไม่ใช่
อ่าเออเออโอ้ ทำกินโกยเออ
perfect เลยเลยไม่ใช่ perfect ทั้งหมดที่ล่ะ
ร้อยเลยนายกเราเออ เออ
โยโยมันรบกันมั่งเลยธรรมดา
อ่าเออธรรมดาเลยเราประมาณ
ว่าเวลามันรบกันอะไรอ่า
อ่า
แสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะคัดละเอียดหน่อยแสดงว่าจริงๆแล้วสวรรค์นี่ประมาณหกสิบที่สี่สิบนั่นคือเราต้องพัฒนา
อ๋อ
พัฒนาไหมบอก
เอาพนันเลยพนันเลยเออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำบริษัทอีก
อืมเอา
อ่า
ส่วนมากตัวโยกรรมการจังหวัดสงขลานี่เวลา
ครับ
คนเวลารบเมื่อกี้รบกันเรื่องอะไร
อ่าเดี๋ยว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 ลองนึกเลยก่อน
เออนี่นี่นี่ปัญหา เราจะเลี้ยงได้หัวแต่ว่าของจริง
เรา เราเราเราเสริมอีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล้งก็เดี๋ยวว่าโกสามีภรรยาคนเฒ่าๆแล้วเนาะเนี่ยว่าคนแก่เดี๋ยวมันจะเสียใจเราเนาะสิ่งหนึ่งพี่น้องเออเหมือนที่บอกมันว่าในทางสวรรค์ในปานนี่เนาะนี่ฟ้าก็ว่าปังปังวางวางโวโวทางเป็นที่หนังอยู่นี่
อ่าเสริมเสริมอ่า อ่าตามตาม เออ
สิ่งหนึ่งเราขอเลยตั้งแต่วันนี้พี่น้องครับเราไปคืนนี้นี่หนึ่งกับเดียวนี่หายฉลามอ่าหายฉลามบางผลแต่เดียวเออแล้วปบค่อยแต่เดียวหายฉลามปบทางเพศทางเพศปบกูโบปบผีก็หายฉลามค่อยแต่เดียวอ่าหนึ่งข้อที่หนึ่งถึงกับข้อที่สองพี่น้องครับลบคืนนี้พี่น้องเนาะข่าวหกที่นอนแล้วนั้นญาติท่ายามอง
โอ้ยได้ยามหมด
อัลลอฮ์นี่มันท่ายาเขียวในห้องละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเกนุกันข่าวตาที่อัลลอฮ์ที่นอนกันไม่กัน
ท่านคือมันเคล็ด
อัลลอฮ์แค่กระตัวท่าฐานออกเสียก่อน
ต้อง
อัลลอฮ์สวรรค์ลมตรงนั้นเลยแล้วละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
สวรรค์มันร้อนร้อนนะ
ฮะ เออสวรรค์มาอยู่พอดีโทขนำมันเขียวน้ำมันเหลืองมันหารับมา
เราเชื่อมันว่าว่ามันเคล็ดแล้วตัวนั้นเอ้ยมันนั่นแหละ
อ๋อ ฮันโนเซเทฐานโนเออใช้น้ำมันเทเทฐานโน อ่า
ลังเริ่มท่าเมงพม่า แต่ว่าไล่ไปซ้ำหมูสั่งนั่น
อัลลอฮฺอักบัรเอาเนาะพี่น้องอ่ะได้สองกอฝากเอาไว้หนึ่งให้ตาลับนะสองน้ำมันเหลืองอย่าไปใส่ในโฮมอ่ะ
อ่า อ่าเอา
ใส่ในโฮมอ่ะอันนึงเลยแล้วอันนึงเลยบนรถก่อนบนรถอย่าใช้น้ำมันเหลืองนั่นนะอัลลอฮฺเห็นดูคนขับอัลลอฮฺขันเนี่ยได้ยันเลยเล่นทางก็มี
เออ
เอออย่าใช้ในรถอย่าใช้ในรถนะถ้าเคสก็บอกในหัวจอตะกเดียวสาน้ำมันก่อน
อ่า สวรรค์ในบ้านพี่น้องเนาะ
อ่า เนาะอ้าวพี่น้องครับอ้าวประเด็นกันเดียวอ้าวมาต่อคำถามที่ตัวถามว่าเออ
อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ในในส่วนของจังหวัดจริงๆของระดับโบนี่ก็ยังในส่วนของอำเภอแต่ว่าอ้าวมาในจังหวัดก่อนเนาะภาพมันกว้างหน้าปัญหาคือจริงๆและนี่นี่ที่เกิดขึ้นมากๆนั่นก็คือระหว่างสามีภรรยานี่ก็คือ
อ่าตั้งอำเภอ อ่าอ่า
ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
นี่นี่เราไม่ได้เอ่ยถึงใครอะไรนะอ่า
มามามาครับเออสตัฟรุลลอฮ์มันมีเจตนาอื่นในทางเป็นพี่น้องเนาะนาแต่ติสะท้อนเป็นกระจกสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นภาพเนี่ยบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายบรรดาตัวอิหมัมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
อ่า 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 อืม
ทั้งสองคนนั่นแหละประเด็นหลักๆเหมือนที่บอกบอกไปกันเดียวนี่น่าจากโทรศัพท์ นะทำให้จริงๆจริงๆอีกคนที่เล่นอยู่นี่ไม่ได้ไม่ได้ไปด้อยค่าคู่สมรสแต่ว่า ห้า
ภาพมันเห็นภาพ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันหนึ่งยี่สิบสามชั่วโมงครึ่งมันอยู่กับโทรศัพท์
เล่เล่แต่โทรศัพท์
อืมอยู่กับเมียครึ่งชั่วโมง
อ่า มัน
อืมนั่นแหละ เหมือนกันทั้งหญิงทั้งชายมันก็เลยเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
จากการใช้คำว่าด้อยค่าแต่เรื่องภาษากลางเมื่อกี้นี่
อ่าโดยค่ะ
อ่านี่แหละสำคัญเรื่องนี้นี่พอมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพี่น้องครับอย่าลืมนะมันเจ็บบอกบอกมันเจ็บพี่น้องเรียนนั่นแหละชัยฏอนมันทาอยู่แล้ว
จุกิดจุกิด
อ่านั่นแหละชัยฏอนมันผลักชัยฏอนมันนั่งอยู่เลย นะไม่เกี่ยวกันเมืองเลยนะนี่ผักเออผักเออเออมามามาเออผักชัยฏอนเทวันมันทาอยู่เหลวนะมันเปิดรับสมาชิกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงของมันนั่น
อ่าผักเจตัน อืม
สมาชิกทาที่ข่าวโกง
มาที่ข้าวแต่เนี่ยเขาไม่เปิดกัน
เออเอาเลยนี่นี่เดือนบวชนี่เดี๋ยวก็ติปิดผักนั่นก็ติจุอะไรชั่วคณะชั่วระยะนึง เออแต่ว่าถ้ายืนไปสมัครท่าที่ข้าวยกโกงนี่เออเบื่อต้องขัดเลือกนั่นเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่จึงพูดระวังพอยิงเรื่องสามีภรรยาเนี่ยอารมณ์มันมาเร็วอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เออเรื่องการติดต่อสื่อสารมันเร็วเร็วว่าฮาจีเหล่ามันรู้เอาเราคนรบกันนี่บอตะคงนี่มันรู้เร็ว
อืม สนุกนะฮะสนุก
เออออกมาปุ๊บใช้บางคนมาสองตัวพร้อมกันสามตัวข่าวของก็ใช่ตัวนึงของพยิงตัวนึงไอ้นุ่นกระโจนไอ้นี่กระโจนเรียบร้อยที่นั่นไปถึงอำเภอไม่ต้านขึ้นไปจังหวัดนู่นแหละ
อ่า เรียบร้อย อ่าพี่น้อง
อ่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ
อ่าก